สวัสดีครับพี่น้องครับ ช่วงนี้เป็นช่วงจอยๆ หลังซ้อมครับผม เป็นเกมแบบว่าจับกลุ่มนะครับ เป็นเกมจับกลุ่มนะครับ ก็คือ ผู้ชายนะครับมีค่าเป็น 10 ผู้หญิงมีค่าเป็น 5 นะครับผม แล้วก็จับกลุ่มให้ได้ตามจำนวนเลขที่ครูบอกนะครับ สมมุติว่า 15 อย่างนี้นะครับ ก็คือ รวมกันจับกลุ่มให้มันได้เลข 15 นะครับ ก็คือผู้ชายมีค่าเป็น 10 กับผู้ชายผู้หนึ่ง ผู้หญิงมีค่าเป็น 5 กับผู้หญิงผู้หนึ่งนะครับ ให้มันครบเลข 15 สมมุติว่า 50 กับผู้ชาย 5 คนนะครับ เพราะว่าผู้ชายมีค่าเป็น 10 ผู้หญิงก็จับกันไปนะครับ ให้มันครบเลข 50 นะครับ ตอนนี้ก็ใครที่ ไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับ ก็แยกออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ จนเหลือกลุ่มที่เหลือนะครับ ก็สิได้รางวัลนะครับ มารอลุ้นว่ากลุ่มใดสิได้รางวัลนะครับ ก็คือกลุ่มที่อยู่สุดท้ายนะครับ จะได้รางวัล 500 บาทจากครูไก่นะครับ
10 20 30 40 50 60 70 80 90 โอเค 5 4 3 2 1 125 ค่ะ 125 125 นั่งลงค่ะนั่งลงนั่งลงนั่งลง เชิญพี่แอน เชิญพี่แอนเชิญหนึ่ง นับดีๆกับพี่แอนมันจะมีกลุ่มหนึ่งที่จะได้ออกเพราะมันเกิน
ตอนนี้เพิ่นก็กำลังเช็คนะครับว่า ครบเลขที่ครูกำหนดหรือไม่นะครับ ถ้ากลุ่มใดบ่ครบก็สิได้ออกมานะครับ ก็สิเหลือไว้จนว่ากลุ่มสุดท้ายนะครับ ไผสิได้รับรางวัล500 บาทพี่น้อง
โอเค พรุ่งนี้เลยพรุ่งนั้นเลย ไม่เขานั่งครบแล้ว อันนี้อีกกลุ่มหนึ่งว่า เอากลุ่มนี้ขึ้นไปค่ะขึ้นไป นะ 5 4 3
นี่คือกลุ่มที่ออกมานะครับผม
2 1 20ค่ะ
ก็คือ เลขไม่ได้ตามจำนวนนะฮะ
นั่งลง 20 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 20 20 20 โอเค เอาไปได้
โอ้มานะยังอยู่ตัวนี้
5
มานะกด
4 3 2
ขวัญ
1
เที่ยจู
55ค่ะ 55 ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
55 55
ได้แล้วได้25แล้วไปนั่งลงไปนั่งลง นั่งลงค่ะได้แล้วนั่งลง
เรียบร้อยพี่มีนออกมาแล้ว รอนะครับผมไผสิได้500จากครูไก่นะครับ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วเด้อ5 4 3 2 1 10ค่ะ 10 10 ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป 10 10นั่งลงใครได้แล้วนั่งลงใครได้นั่งลง นั่งลง ไป ขึ้นไป5 4 3 2 1 30ค่ะ30ได้แล้วนั่งได้แล้วนั่งนั่งลงค่ะนั่งลง สองมือขึ้นไปค่ะ 5 4 3 2 1 40ค่ะ
40
1 2 3 4 5 1 2 3 4 1 2 2 3 โอเค ใกล้แล้วใกล้แล้ว 4 3 2 1 40ค่ะ 40 40ได้แล้วนะได้แล้วนะได้แล้วนะ ได้แล้วนะได้แล้วนะ ได้เกินที่พอ40เกินค่ะ
เรียบร้อย เอาละครับผม ตอนนี้
4
เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะฮะ
2 1 20ค่ะ
เพราะว่าคนเหลือไม่เยอะแล้วนะครับเอา
5 4 3 2 1 55 ไปค่ะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้วค่ะ เอาลงมาค่ะลงมาค่ะลงมาค่ะเด้อ 5 4 3 2 1 25 เอาเที่ยงตัวขึ้นไป
เรียบร้อยพี่อาโจกมาแล้ว
ต่อไปจะเป็น
เหลื
นะคะ
อมานะ
5
นะครับ
4 3
เหลือมานะแล้วก็
2 1 45
พี่ๆแดนเซอร์
45 45ไปค่ะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว 5 4 3 2 1 60ค่ะ
ตอนนี้เหลืออยู่10คนนะครับอ้าว เลข60สิเป็นยังไงตายแล้วตายแล้ว
โอเคค่ะนี่คือกลุ่มที่ชนะนะคะ อันนี้คือกลุ่มที่ชนะนะคะ นี่คือกลุ่มที่ชนะเด้อ
โอ้ ได้กลุ่มที่ชนะแล้วนะครับผม10คนนะครับ10คนสุดท้ายนะครับชนะนะฮะได้รางวัล500 บาทจากครูไก่นะครับ และนี่คือช่วงจอยหลังซ้อมนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้ครับพี่น้องครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ